เอาละค่ะทุกคน หลังจากตอนที่นายเอกของเราเนี่ยหยิบหน้ากากของโม่เสวียนอีขึ้นมานะคะ แอดเนี่ยก็ได้ตัดจบละครไทย แอดต้องขอโทษจริงๆนะคะ พอดีเครื่องเมมเต็มค่ะ อ่ะ เรามาสปอยต่อกันค่ะ หลังจากตอนที่นายเอกหยิบหน้ากากของโม่เสวียนอีขึ้นมา ก็มีชายกลุ่มหนึ่งเนี่ยเป็น10กว่าคนได้เลยนะคะ แล้วก็มารุมทำร้ายนายเอกอ่ะและหลังจากตอนที่นายเอกโดนกระทืบตะลุมตุมบอลเสร็จนะคะ นายเอกก็ได้พูดขึ้นมาว่า พวกเจ้าเป็นใครกล้าถีบปรมาจารย์อย่างข้ากล้าดีนักนะ อันนี้นายเอกพูดในใจนะคะ แล้วก็ได้มีชายคนหนึ่งนะคะ เดินมา คนนี้เนี่ยแอดก็จำชื่อไม่ค่อยได้เหมือนกันและชายคนนี้ก็ได้พูดขึ้นมาว่า พูดว่าอะไรนะ เขาเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่า เจ้ายังกล้าไปฟ้องอีกเหรอ คิดว่าข้าไม่กลัวเจ้าไปฟ้องหรือไง แล้วเจ้ารู้ไหมว่าเจ้าอยู่ที่ของใคร กินข้าวที่บ้านใคร แล้วก็ได้ทำการรื้อบ้าน แล้วคนที่รับใช้ของไอ้ผู้ชายคนนี้นะคะ ก็ได้พูดประมาณว่านายน้อยรื้อหมดแล้วขอรับ ไม่เจออะไรเลย แต่เหมือนกับว่าเจอสิ่งนี้ แล้วก็ได้หยิบยันให้นายน้อยของเขานะคะ ก็ได้เอายันนะคะ ไปฟาดที่นายเอก นายเอกแล้วก็งงสิคะ และนายน้อยนะคะ ก็ได้พูดขึ้นมาว่า ก็แค่กระดาษขาดๆไม่กี่ใบทำอย่างกับเป็นของสำคัญ แล้วตัดภาพไปที่หน้านายเอก หน้านายเอกคืองงมากเลยค่ะ ถ้าเป็นเราเราก็งงเหมือนกันนะ อยู่ๆเราก็มาเกิดในร่างใครก็ไม่รู้ และแถมเหมือนยังโดนเหยียดหยามอีก หน้านายเอกคืองงแบบงงหนักมาก คือแบบฉันมาทำอะไรที่นี่
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
และนายน้อยก็ได้พูดขึ้นมาว่า อีกหน่อยเดี๋ยวตระกูลจินก็จะได้เป็นใหญ่ คนชั้นต่ำก็คือคนชั้นต่ำ เจ้าไม่น่าจะไปถึงตระกูลจินได้หรอก แล้วคนรับใช้ของนายน้อยก็ได้พูดขึ้นมาว่า นายน้อยเซียนซือปราบผีอยู่ในห้องโถงใหญ่ หูหยินสั่งให้ข้ามาตามท่าน และนายน้อยเนี่ยก็ได้ตอบว่าได้ แล้วก็ทำการเดินออกจากห้องไปทั้งหมดเลยค่ะ แล้วเขาเนี่ยก็ได้ทิ้งนายเอกไว้ในห้องอยู่คนเดียวนะคะ ดูสภาพห้องเละเทะเลยค่ะ และลมก็พัดแรงเลยค่ะ ของจริงลมก็พัดเหมือนพายุเข้าค่ะ แล้วลมก็พัดใส่แต่ไม่แอดต้องพากใหม่อยู่ตลอดเลยค่ะ ตอนนี้ลมก็พัดใส่แอดซะเต็มเลยเหมือนพายุเข้าบ้านเลยค่ะ ทำไมตอนที่แอดหยุดพากลมก็ไม่พัด ทำไมตอนที่แอดกำลังพากสปอยให้ทุกคนฟังอยู่นี่ลมก็พัดพัดอ่ะหลังจากตอนที่นายเอกถูกทิ้งไว้ในห้องคนเดียวนะคะ นายเอกเนี่ยก็ได้ลุกขึ้นมาล้างหน้า แล้วก็มาคุยกับตัวเอง เหมือนนายเอกเนี่ยก็พูดประมาณว่าโม่เสวียนอีเอ๋ยโม่เสวียนอี ข้าตายอยู่ดีๆ จะมาช่วยข้าทำไม แถมยังใช้อาคมสละชีพ เรื่องก็จะเฉลยให้นะคะว่าที่แท้เนี่ย โม่เสวียนอีนะคะ ได้ใช้อาคมสละชีพเนี่ยเพื่อช่วยนายเอกไว้ นายเอกก็เลยต้องมาอยู่ในร่างโม่เสวียนอีนะคะ ถ้าถามว่าแล้วโม่เสวียนอีล่ะ ก็คือนางตุยเย่แล้วนะคะทุกคน แล้วก็มีชายคนหนึ่งนะคะที่เดินมา แอดว่าเขาหน้าคุ้นๆอยู่เนาะ ทำไมมันเหมือนคนที่รับใช้ของไอ้นายน้อยคนนั้นเลย แล้วผู้ชายคนนี้เนี่ยก็หันมาหานายเอก แล้วเขาก็ค่อยๆเดินไปดูหน้านายเอกอย่างชัดๆนะคะ และชายคนนั้นก็ได้ชี้ไปที่หน้านายเอก แล้วเขาก็พูดขึ้นมาว่า เจ้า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  แล้วเหมือนนายเอกเนี่ยก็บ้าจี้ไปเล่นตามเขาเฉยเลยนะคะ แล้วนายเอกก็ชี้ไปที่หน้าเขา แล้วก็พูดออกมาว่า ค่ะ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  แล้วผู้ชายคนนั้นก็พูดตัดขึ้นมานะคะ แล้วเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่า ข้าอะไรเล่า นี่เจ้าบ้าโม่ และใครสั่งให้เจ้าออกมากันน่ะ และนายเอกนะคะ ก็ได้พูดขึ้นมาว่า ข้าคือโม่เสวียนอีเหรอ แล้วคือไอตอนที่แอดดูนะคะ แอดแบบ โอ้โห คือถามขนาดนี้นี่มันโป๊ะมาก และผู้ชายคนนั้นนะคะ ก็ได้พูดขึ้นมาว่า ก็ใช่นะสิ ถ้าเจ้าไม่ใช่โม่เสวียนอีแล้วเจ้าจะเป็นใคร แล้วผู้ชายคนนั้นก็เลยถามนะคะว่า นี่แล้วทำไมวันนี้เจ้าไม่ใส่หน้ากากล่ะ และนายเอกก็ทำหน้างงนะคะ แล้วก็ถามว่าปกติข้าใส่หน้ากากด้วยเหรอ แล้วผู้ชายคนนั้นนะคะ ก็เลยถามประมาณว่า นี่ตอนที่เจ้าไปจินหลิงไถเนี่ยตระกูลจินได้ทำอะไรเจ้าหรือเปล่า ไหนลองบอกข้ามาสิ และนายเอกเนี่ยก็ได้ถามประมาณว่า แล้วข้าไปจินหลิงไถตอนไหนหรอ ผู้ชายคนนั้นก็เลยตอบว่า อายุ13นายเอกของเราก็เลยอ๋อนะคะทุกคน แล้วผู้ชายคนนั้นก็เลยถามว่า นี่แล้วเจ้าจะถามทำไม และนายเอกก็ได้พูดขึ้นมานะคะว่าเปล่าไม่มีอะไรอะและนายเอกก็เดินหนีไปเลยนะคะทุกคน เรื่องราวเนี่ยก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ กดติดตามไว้ให้ด้วย กดกระดิ่งด้วยนะสำหรับวันนี้แอดต้องไปแล้วนะ บ๊ายบาย